สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กะมาพบพ้อกับเหยี่ยวลูกอีสานพี่น้อง เอาพี่น้อง เศร้าๆพี่น้อง เศร้าๆแดดบ่ทันออกพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมายาม บ่วงยามกลับเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่บ่วงไว้พี่น้องเมื่อวานมาใส่บ่วงไว้ ใส่บ่วงไว้ประมาณ ยี่สิบสามสิบหลังนี่นะพี่น้องแล้วก็กลับอีก กลับอีกประมาณสิบสองหลังพี่น้อง เอาพี่น้องสิพาพี่พาน้องมายามเนาะ ว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาไปเบิ่ง หลังแรกนี่พี่น้อง น่าจะเป็นห้อยเก่าพี่น้องบ่เที่ยวพี่น้อง บ่ต่ำเลยพี่น้องบ่วงอยู่คือเก่า อะพี่น้อง ยามกันเรื่อยๆพี่น้อง ลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่า มื้อนี้เฮาสิหมานหนูบ่พี่น้อง มาใส่หนูไว้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปนำกันเฮา นี่มันสิเป็นป่าแล้วพี่น้อง หาคุยแล้วบ่เห็นแต่ว่าเห็นห้อย เห็นห้อยเขามาหากินอยู่พี่น้อง อืม นี่เป็นเหยี่ยกับ เป็นเหยี่ยอีปูพี่น้อง บ่มาที่พี่น้อง ห้อยหญ้าแต่เมื่อวานพี่น้อง เห็นก็เลยใส่ไว้ แสดงว่ามือนี้บ่มาเนาะ บ่เห็นกินอีปูพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเฮา เรื่อยๆพี่น้องยามเรื่อยๆ ที่นี่ท้องหลังพี่น้อง เป็นบ่วง เออ เรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องเรียบร้อย ขาวเป็นแว่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขาวเป็นแว่นอ้าว อือบักหำใหญ่พี่น้องหนูท้องขาวเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องมันมันแล้วพี่น้องมันมัน กับเสานี่พี่น้อง อันนี้ขนาดแค่ยามแค่หนึ่งหลังพี่น้อง สองหลัง แล้วก็มานี่แล้วก็โดนเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่วง บ่วงบ่ได้ผ่านนะพี่น้องเด้อ บ่วงบ่ผ่าน แต่ว่า ได้ปักทองขาวมา ไปพี่น้องบ่วงเฮาสิอยู่ทางแล้วเหรอทางพุ่นเนาะพี่น้อง ทางพุ่นแล้วก็ขึ้นขั้นไปพุ่นเลย เอาพี่น้องเฮา ไปพุ่นต่อพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮาก็มาฮอด ย่างมาฮอดแล้วพี่น้อง ทางนี้มีบ่ ทางนี้น่าจะบ่ได้ใส่พี่น้องนี่ ลืมใส่แต่หลังนี้พี่น้อง หลังนี้เป็นเอียงเป็นกับพี่น้อง พี่น้อง อีปูหลอนพี่น้อง อีปูผมเสีย มึง มันดันง่าเขามาพี่น้อง มันดันง่าเขามา แล้วมันก็ลักอีปูผมไปพี่น้อง แสดงว่าตรงนี้มีหนูเนาะพี่น้อง ตรงนี้มีหนู เนี่ย มันจะมีขวยอยู่นี่พี่น้อง อ๋อพี่น้องว่าผมใส่ บ่วงไว้อีกอยู่เพื่อมันแล่นไปตำบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮามันพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นบ่วงเฮา บ่วงเฮาตำบ่ เฮ้อ บ่วงลูดอยู่พี่น้อง บ่วงลูด เป็นบ่วงดีดพี่น้อง บ่วงลวดไอ้จักรยาน ดีดอยู่แต่ว่าหังบ่ติดพี่น้อง โอ้ยเนาะ น่าสิติดแน่เนาะ เอาพี่น้องยังเหลืออีกหลายหลังพี่น้อง ไปลุ้นนำกันพี่น้องไปลุ้นนำกัน ขอให้มันหมานเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มันหมาน อืมมันก็เป็นบ่วงอีกแล้วพี่น้อง บ่เที่ยวพี่น้อง ทางออกพี่น้องทางออกถง บ่ต่ำเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีอีกหนึ่งหลัง ปิดไว้เลยพี่น้องว่ามันแจ้งโพด มันจะมีห้อยออกมาเอาพี่น้องเข้ามาลุ้นกันเด้อ เอ้า เรียบร้อยตัวนั้น เรียบร้อยตัวนั้นพี่น้อง เรียบร้อยทนตัว โอ้เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย หนูขั้วน้อยพี่น้อง เอาพี่น้องทางผุนเฮาอาจสิเบิ่งบ่ได้เนาะเพราะว่า มันกินกันพี่น้อง เพราะว่ามันกินกันเอาพี่น้อง มันมันแล้วพี่น้องสองแต้มแล้วพี่น้องสองแต้ม ไปขอเก็บก่อนพี่น้อง พี่น้อง ห้อยผ่านบ่วงพี่น้อง ห้อยผ่านบ่วง ผ่านบ่วงอยู่พี่น้อง แต่ว่าแลนอยู่ทางแลนอยู่พี่น้องแลนอยู่มีรุ่นพี่น้อง มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น บ่กินปูทีเดียว อันนี้ยัง บ่วง บ่ต่ำพี่น้องเอ้ย หลังนี้บ่กินอีปูพี่น้อง อีปูเขายังอยู่คือเก่า เนี่ย มันอีปูตัวหน่อยพวด <laughs> ไปพี่น้อง ยามกันต่อ ยังเหลืออีกเยอะอยู่พี่น้อง เรามาได้เพิ่งครึ่งทาง ไปพี่น้อง เรื่อยๆครับ มีเสียงห้องจุดจีดจุดจีดโอ้ยพี่น้อง หักบ่วงเลยพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ เนี่ย หักบ่วงออกจากทางเลยพี่น้อง อืม เฮ้ย ไปพี่น้อง เพื่อไปติดทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันพี่น้องไปลุ้นกัน มีเสียงจุดจีดจุดจีดแน่เนาะ โอ้กลับ กลับก็ว่างเปล่าพี่น้อง โมมาเลยพี่น้องเอ้ย ว่างเปล่าพี่น้อง อันนี้ก็ บ่วงพี่น้อง เชือบ บ่เที่ยว ทางคนนี้บ่ กลับ กลับบ่ลั่นพี่น้อง อีปูก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย อีปูก็อยู่คือเก่า อันนี้เป็นยังไง บ่วงบ่ บ่วงก็อยู่คือเก่าพี่น้องบ่ต่ำ มาให้พี่น้องรุ่นกันอีก ไปพี่น้องหยุมมองนี้หยุม เฮ้ย กลับลันพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยดีพี่น้อง เรียบร้อยดี โอ้หนูขั้วตัวงามแห้งพี่น้อง ใส่สวยๆเลยพี่น้องตัวงามๆเอาพี่น้อง หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว อ่า มาหมานแท้น้อมาหมานแท้น้อ เอาพี่น้องลุ้นกันอีกต่อไปพี่น้อง ลุ้นอีกต่อไป อันนี้เป็นบ่วงพี่น้อง บ่วงบ่มาเลยพี่น้อง อึชึบ บ่วงบ่มาพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง ลืมเก็บแพ้ว หลังนี้ก็เป็นบ่วง บ่วงคือออกมาสิ บ่ติดพี่น้อง บ่วงเส้นอุ้ย เอ้า เส้นอุ้ยว่างกลับ ว่างกลับบ่อย เจี๊ยบเป็นเสีย เส้นอุ้ยว่างกลับบ่มีแผ่วพี่น้อง เออบ่วง อีปู บ่กินพี่น้อง เอาพี่น้อง อยากต่อไปพี่น้อง พูนใกล้เบิดแล้วล่ะพี่น้องใกล้เบิดแล้ว เอาพี่น้อง โอ้พี่ขั้วหนึ่งเมื่อวานบ่เห็นพี่น้อง เมื่อวานบ่เห็น เมื่อวานบ่เห็นหม้องนี้ตอนใส่อะ ไปพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง เห็นบ่นั่น เห็นแต่หางบ่วงลั่นเอ้ย เห็นแต่หางกลับลั่นพี่น้อง เอามาลุ้นกันเนาะผมจะได้เห็นเด้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง อ้าว ไอ้หนูตัวจิต แต่ก็ถือว่าหมานพี่น้อง หนูขั้วหน่อยพี่น้อง หนูขั้วหน่อย แต่ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ อย่างหน่อยก็ได้อยู่พี่น้อง เอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นบ่วงบ่ตันพี่น้อง หนูหน่อยหลายพี่น้อง แถวนี้หนูหน่อยหลาย เอาพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ปอด เฮ้ย พี่น้อง โอ้ย เมื่อคืนบ่ได้มายามพี่น้อง แนวใดนี่ เฮ้ย แนวใดนี่พี่น้อง ขาดปดเลย ทางหนูใหญ่พี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มายาม เฮ้ย โอ้คือเป็นแนวนี้แล้วพี่น้อง มึงดู ขาดจุดปดเลย อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะเสียดายแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเสียดายแห้ง เฮ้ย มึงที่เหรอ ขาดเจ้าว่าว โอ้ย เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเสียดายครับพี่น้องเอ้ย หนูใหญ่ หนูใหญ่พี่น้อง ขาดเลย มันก็บ่ถอนหลักไป ถ้าเมื่อคืนมายามนี่ก็ได้ผมว่า โอ้ยเนาะ โอ้เสียดายแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วล่ะนี่ บ่มาพี่น้อง ครับพี่น้องหมานพี่น้องมื้อนี้หมานหมานอยู่พี่น้องแต่ว่ามีแต่หนูหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้สี่แต้มพี่น้องกับ หนูทองขาวตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้จะเป็น หนูคั่วหน่อยพี่น้องอันนี้หนูคั่ว รุ่นใหญ่อยู่ดอกนี่ อันนี้จะเป็นหนูทั่วหนูคั่วรุ่นแบบ เลียนตำบ่วงดีๆนะพี่น้อง เอาพี่น้องหมานอยู่มือนี่หมานอยู่ ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม ให้กำลังใจเหยี่ยวลูกอีสานพี่น้อง เอาพี่น้องจังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหยี่ยวลูกอีสานเด้อพี่น้อง คลิปหน้าคลิปเฮือสิพาพี่พาน้องไปใส่หนูอยู่ไสหรือสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังกะจังติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมสำหรับผู้ใดที่ ชื่นชอบในการหาอยากหากินพี่น้องชื่นชอบในการหาอยากหากินไม่ว่าจะเป็นหาปลาหาหนูหาอิหยังกระซ้างที่เกี่ยวกับการหากินพี่น้อง ก็กดไลค์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกไม้เรื่อยๆแล้วพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับ หนูน้อยพี่น้อง <laughs> มันๆพี่น้องสี่ตัว ไปพี่น้องกลับบ้านกัน สวัสดีครับ